สวัสดีครับ อ่านพระคัมภีร์จบใน 1 ปีกับ จอห์นประจำวันที่ 26 มีนาคม พระธรรมโยชูวาบทที่ 22 23 24 และพระธรรมลูกาบทที่ 3 ให้เรามาเริ่มที่พันธสัญญาเดิม โยชูวาบทที่ 22 เผ่าทางตะวันออกกลับไปยังดินแดนของตนคราวนั้นโยชูวาเรียกคนรูเบนคนกาดคนมนัสเสครึ่งเผ่ามาและกล่าวกับพวกเขาว่าท่านทั้งหลายได้ทำทุกอย่างซึ่งโมเสสผู้รับใช้ของพระยาเวห์บัญชาท่านไว้แล้วและได้ฟังเสียงของข้าพเจ้าในสารพัดซึ่งข้าพเจ้าได้บัญชาท่านนานวันแล้วจนบัดนี้พวกท่านไม่ได้ทอดทิ้งญาติพี่น้องของท่านแต่ได้รักษาพระบัญชาของพระยาเวห์พระเจ้าของท่านเดี๋ยวนี้พระยาเวห์พระเจ้าของท่านโปรดให้พี่น้องของท่านหยุดพักแล้วดังที่พระองค์ทรงสัญญาไว้กับพวกเขาส่วนพวกท่านจงกลับบ้านของท่านเถิดไปสู่แผ่นดินซึ่งท่านถือกรรมสิทธิ์ซึ่งโมเสสผู้รับใช้ของพระยาเวห์ได้ยกให้ท่านที่ฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนนั้นเพียงแต่จงระวังให้มากที่จะปฏิบัติตามพระบัญญัติและกฎหมายซึ่งโมเสสผู้รับใช้ของพระยาเวห์บัญชาท่านไว้คือให้รักพระยาเวห์พระเจ้าของท่านและดำเนินในพระมรรคาทั้งสิ้นของพระองค์และรักษาพระบัญญัติของพระองค์และยึดมั่นกับพระองค์และปรนนิบัติพระองค์ด้วยสุดจิตสุดใจของท่านโยชูวาจึงได้อวยพรพวกเขาและส่งเขากลับไปพวกเขาก็กลับไปบ้านของตนส่วนคนมนัสเสครึ่งเผ่านั้นโมเสสได้มอบบาชานให้เขาถือกรรมสิทธิ์แต่อีกครึ่งเผ่านั้นโยชูวามอบให้เขามีที่ข้างเคียงกับพี่น้องของเขาที่ฟากแม่น้ำจอร์แดนด้านตะวันตกเมื่อโยชูวาส่งพวกเขากลับไปบ้านท่านได้อวยพรเขาแล้วกล่าวกับเขาว่าจงกลับไปบ้านของท่านพร้อมกับทรัพย์สมบัติมั่งคั่งและฝูงปศุสัตว์มากมายมีเงินทองคำทองสำริดและเหล็กและเสื้อผ้าเป็นอันมากจงแบ่งของที่ริบมาจากศัตรูของท่านให้แก่พี่น้องของท่านคนรูเบนคนกาดและคนมนัสเสครึ่งเผ่าได้แยกจากคนอิสราเอลที่ชิโลซึ่งอยู่ในแผ่นดินคานาอันกลับไปบ้านของตนซึ่งอยู่ในแผ่นดินกิเลอาดในแผ่นดินกรรมสิทธิ์ของพวกเขาซึ่งเขาได้ตั้งอยู่ตามพระบัญชาของพระยาเวห์ผ่านโมเสสแท่นที่ระลึกข้างแม่น้ำจอร์แดนและเมื่อพวกเขามาถึงท้องถิ่นใกล้แม่น้ำจอร์แดนในแผ่นดินคานาอันคนรูเบนคนกาดและคนมนัสเสครึ่งเผ่าได้สร้างแท่นบูชาแท่นหนึ่งที่ใกล้แม่น้ำจอร์แดนเป็นแท่นขนาดใหญ่และพงศ์พันธุ์อิสราเอลได้ยินคนพูดกันว่าดูสิคนรูเบนคนกาดคนมนัสเสครึ่งเผ่าได้สร้างแท่นบูชาที่พรมแดนแผ่นดินคานาอันในท้องถิ่นใกล้แม่น้ำจอร์แดนในด้านที่เป็นของพงศ์พันธุ์อิสราเอลและเมื่อพงศ์พันธุ์อิสราเอลได้ยินเช่นนั้นชุมนุมชนอิสราเอลทั้งหมดก็ไปรวมกันที่เมืองชิโลเพื่อจะขึ้นไปทำสงครามกับพวกเขาแล้วพงศ์พันธุ์อิสราเอลจึงใช้ฟีเนหัสบุตรเอเลอาซาปุโรหิตไปหาคนรูเบนคนกาดและคนมนัสเสครึ่งเผ่าในแผ่นดินกิเลอาดพร้อมกับผู้นำ10 คนคนหนึ่งจากคนละเผ่าในอิสราเอลทุกคนเป็นหัวหน้าสกุลในตระกูลของอิสราเอลเมื่อพวกเขามาถึงคนรูเบนคนกาดและคนมนัสเสครึ่งเผ่าในแผ่นดินกิเลอาดเขาก็ได้กล่าวกับคนนั้นว่าในชุมนุมชนทั้งสิ้นของพระยาเวห์กล่าวดังนี้ว่าพวกท่านได้ทำการทรยศเช่นนี้ต่อพระเจ้าของอิสราเอลได้อย่างไรในการที่ท่านได้หันหลังกลับจากการติดตามพระยาเวห์โดยสร้างแท่นบูชาสำหรับตัวเองในวันนี้เป็นการกบฏต่อพระยาเวห์บาปซึ่งเราทำที่เมืองเปเออร์นั้นยังไม่พอหรือ ซึ่งจนถึงทุกวันนี้เรายังไม่อาจชำระตัวของเราให้สะอาดได้และยังทำให้เกิดภัยพิบัติแก่ชุมนุมชนของพระยาเวห์ด้วยและพวกท่านจะหันไปเสียจากการติดตามพระยาเวห์ในวันนี้หรือถ้าพวกท่านกบฏต่อพระยาเวห์ในวันนี้พระองค์จะกริ้วชุมนุมชนของอิสราเอลทั้งหมดในวันพรุ่งนี้แต่ถ้าแผ่นดินในกรรมสิทธิ์ของท่านไม่สะอาดจงข้ามไปยังแผ่นดินในกรรมสิทธิ์ของพระยาเวห์ซึ่งเป็นที่ตั้งพระพลาของพระยาเวห์และมาถือกรรมสิทธิ์อยู่ท่ามกลางพวกเราเถิดขอเพียงแต่อย่ากบฏต่อพระยาเวห์หรือกบฏต่อเราโดยการที่พวกท่านสร้างแท่นบูชาสำหรับตัวนอกจากแท่นบูชาของพระยาเวห์พระเจ้าของพวกเราอาคารบุตรเสราได้ประพฤติอสัตย์ในเรื่องสิ่งที่ต้องทำลายถวายนั้นไม่ใช่หรือและพระพิโรธก็ตกอยู่เหนือชุมนุมชนอิสราเอลทั้งหมดเขาไม่ได้พินาศแต่คนเดียวเรื่องบาปของเขาขณะนั้นคนรูเบนคนกาดและคนมนัสเสครึ่งเผ่าได้ตอบผู้นำตระกูลของอิสราเอลว่าพระยาเวห์พระเจ้าแห่งพระทั้งปวงพระยาเวห์พระเจ้าแห่งพระทั้งปวงพระองค์ทรงทราบและให้อิสราเอลทราบด้วยเถิดหากเป็นการกบฏหรือการทรยศต่อพระยาเวห์ก็อย่าไว้ชีวิตพวกเราในวันนี้เลยถ้าเราได้สร้างแท่นบูชานั้นเพื่อหันจากการติดตามพระยาเวห์หรือเพื่อถวายบูชาเผาทั้งตัวธัญบูชาหรือถวายสันติบูชาบนแท่นนั้นก็ขอพระยาเวห์ลงโทษเถิดแต่เปล่าเลยพวกเราได้สร้างไว้เพราะเกรงว่าในเวลาต่อภายหน้าลูกหลานของท่านอาจจะกล่าวต่อลูกหลานของเราพวกเจ้ามีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับพระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลเพราะว่าพระยาเวห์ทรงกำหนดแม่น้ำจอร์แดนเป็นพรมแดนระหว่างพวกเรากับพวกเจ้านะคนรูเบนและคนกาดเอ๋ยพวกเจ้าไม่มีส่วนในพระยาเวห์และลูกหลานของพวกท่านก็อาจจะทำให้ลูกหลานของพวกเราหยุดเกรงกลัวพระยาเวห์ดังนั้นเราจึงว่าให้เราสร้างแท่นนี้บัดนี้ไม่ใช่สำหรับถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวหรือเครื่องสัตวบูชาใดๆแต่เพื่อเป็นพยานระหว่างเรากับพวกท่านและระหว่างคนชั่วอายุต่อจากเราว่าเราจะทำการปรนนิบัติพระยาเวห์เฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ด้วยเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและเครื่องสัตวบูชาและเครื่องสารติบูชาด้วยเกรงว่าลูกหลานของพวกท่านจะกล่าวแก่ลูกหลานของเราในเวลาต่อไปว่าพวกเจ้าไม่มีส่วนในพระยาเวห์และเราคิดว่าถ้ามีใครพูดเช่นนี้กับเราหรือพงศ์พันธุ์ของเราในเวลาข้างหน้าเราก็จะกล่าวว่าดูนี่ดูสินั่นเป็นแท่นจำลองของแท่นแห่งพระยาเวห์ปู่ย่าตายายของเราทำไว้ไม่ใช่เพื่อถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวหรือเครื่องสัตวบูชาแต่เพื่อเป็นพยานระหว่างพวกเรากับพวกท่านขอให้เรื่องนี้ห่างจากเราเถิดคือที่จะกบฏต่อพระยาเวห์และหันจากการติดตามพระยาเวห์เสียในวันนี้โดยสร้างแท่นอื่นสำหรับเครื่องเถาบูชาทั้งตัวธัญบูชาและเครื่องสัตวบูชานอกจากแท่นบูชาของพระยาเวห์พระเจ้าของเราซึ่งตั้งอยู่ที่หน้าพระพลาของพระองค์เมื่อฟีเนหัสปุโรหิตและพวกผู้นำของชุมนุมชนและหัวหน้าตระกูลของอิสราเอลที่อยู่ด้วยกันนั้นได้ยินถ้อยคำคนรูเบนคนกาดและคนมนัสเสกล่าวก็เห็นชอบฟีเนหัสบุตรของเอเลอาซาปุโรหิตจึงกล่าวกับคนรูเบนคนกาดและคนมนัสเสว่าวันนี้เราทราบแล้วว่าพระยาเวห์สถิตท่ามกลางพวกเราเพราะพวกท่านไม่ได้ทำการทรยศนี้ต่อพระยาเวห์ท่านจึงช่วยให้พงศ์พันธุ์อิสราเอลพ้นจากพระหัตถ์ของพระยาเวห์แล้วฟีเนหัสบุตรของเอเลอาซาปุโรหิตและผู้นำก็กลับจากคนรูเบนและคนกาดและจากแผ่นดินกิเลอาดไปยังแผ่นดินคานาอันไปหาประชาชนอิสราเอลแจ้งข่าวให้พวกเขาทราบรายงานนั้นก็เป็นที่พอใจประชาชนอิสราเอลและประชาชนอิสราเอลก็สรรเสริญพระเจ้าและไม่พูดถึงเรื่องที่จะทำสงครามกับพวกเขาเพื่อทำลายแผ่นดินซึ่งคนรูเบนคนกาดได้อาศัยอยู่นั้นคนรูเบนและคนกาดเรียกแท่นนั้นว่าแท่นพยานพวกเขากล่าวว่าแท่นนั้นเป็นพยานระหว่างเราว่าพระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้าโยชูวาบทที่ 23 โยชูวาหนุนใจประชาชน ต่อมาอีกนานเมื่อพระยาเวห์โปรดให้อิสราเอลพักสงบจากพวกศัตรูที่ล้อมรอบและโยชูวาอายุชราลงมากโยชูวาก็เรียกบรรดาคนอิสราเอลทั้งพวกผู้ใหญ่และพวกผู้นำผู้พิพากษาและเจ้าหน้าที่และกล่าวแก่เขาทั้งหลายว่าข้าพเจ้าแก่และมีอายุมากแล้วพวกท่านได้เห็นทุกสิ่งซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านได้ทรงทำต่อประชาชาติทั้งหมดเหล่านี้เพื่อเห็นแก่ท่านเพราะพระยาเวห์พระเจ้าของท่านได้ทรงสู้รบเพื่อท่านดูสิประชาชาติที่เหลืออยู่นั้นข้าพเจ้าได้จับฉลากแบ่งให้เป็นมรดกแก่เผ่าต่างๆของพวกท่านรวมทั้งประชาชาติทั้งหลายซึ่งข้าพเจ้าได้ทำลายเสียตั้งแต่แม่น้ำจอร์แดนจนถึงทะเลใหญ่ทางทิศตะวันตกพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทั้งหลายจะทรงผลักดันพวกเขาออกไปให้พ้นหน้าท่านและทรงขับไล่พวกเขาให้พ้นสายตาของท่านและท่านจะยึดครองแผ่นดินของพวกเขาดังที่พระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงสัญญาไว้ต่อท่านดังนั้นจงรักษาและทำตามทุกสิ่งที่เขียนไว้ในหนังสือธรรมบัญญัติของโมเสสอย่างเข้มงวดอย่าเขวไปทางขวาหรือทางซ้ายเพื่อท่านจะไม่สมาคมกับประชาชาติเหล่านี้ซึ่งเหลืออยู่ท่ามกลางท่านหรือออกชื่อหรือสาบานในนามของพระของเขาหรือปรนนิบัติหรือกราบลงนมัสการพระเหล่านั้นแต่พวกท่านจงยึดมั่นอยู่กับพระยาเวห์พระเจ้าของท่านดังที่ได้ทำอยู่จนถึงวันนี้เพราะพระยาเวห์ทรงขับไล่ประชาชาติที่ใหญ่โตและแข็งแรงออกไปให้พ้นหน้าท่านส่วนท่านเองก็ยังไม่มีใครต่อสู้ท่านได้จนถึงวันนี้พวกท่านคนเดียวจะขับไล่พันคนให้หนีไปเพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงสู้รบเพื่อท่านดังที่พระองค์ทรงสัญญาไว้จงรักษาตัวให้ดีที่จะรักพระยาเวห์พระเจ้าของท่านเพราะถ้าท่านหันกลับและผูกพันกับประชาชาติเหล่านี้ที่เหลืออยู่ท่ามกลางพวกท่านโดยแต่งงานกับพวกเขาคือท่านแต่งงานกับหญิงของเขาและเขาแต่งงานกับหญิงของท่านจงทราบเถิดว่าพระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะไม่ทรงขับไล่ประชาชาติเหล่านี้ออกไปให้พ้นหน้าท่านอีกแต่พวกเขาจะเป็นบ่วงและเป็นกับดักท่านเป็นหอกข้างแคร่เป็นหนามทิ่มตาของท่านจนกว่าท่านจะพินาศไปจากแผ่นดินที่ดีนี้ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านได้ประทานแก่ท่านนี่แน่ข้าพเจ้ากำลังตายแล้วพวกท่านได้ทราบในจิตใจของท่านแล้วว่าไม่มีสิ่งดีสักสิ่งเดียวซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านสัญญาเกี่ยวกับท่านนั้นแล้วล้มเหลวไปสำเร็จหมดทุกอย่างไม่มีสักอย่างเดียวที่ล้มเหลวสิ่งดีทุกอย่างซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านสัญญาเกี่ยวกับท่านได้สำเร็จเพื่อท่านอย่างไรพระยาเวห์ก็จะทรงนำสิ่งร้ายมาถึงท่านจนกว่าพระองค์จะทรงทำลายท่านเสียจากแผ่นดินดีนี้ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่านเช่นเดียวกันถ้าท่านทั้งหลายทำผิดพันธสัญญาแห่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านซึ่งพระองค์ทรงบัญชาท่านไว้และปรนนิบัติพระอื่นและกราบลงนมัสการพระเหล่านั้นแล้วพระพิโรธของพระยาเวห์จะพุ่งขึ้นต่อท่านและท่านจะพินาศไปอย่างรวดเร็วจากแผ่นดินที่ดีซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านได้ประทานแก่ท่าน โยชูวาบทที่ 24 เผ่าอิสราเอลรื้อฟื้นพันธสัญญาแล้วโยชูวาก็รวบรวมบรรดาเผ่าอิสราเอลมาที่เชเคมและเรียกพวกผู้ใหญ่ผู้นำผู้พิพากษาและเจ้าหน้าที่ของคนอิสราเอลพวกเขาก็มาปรากฏตัวเฉพาะพระยาเวห์แล้วโยชูวากล่าวกับประชาชนทั้งสิ้นว่ายาเวห์พระเจ้าของคนอิสราเอลตรัสดังนี้ว่าในสมัยก่อนบรรพบุรุษของพวกเจ้าอยู่ฟากตะวันออกของแม่น้ำยูเฟรติสคือเทราบิดาของอับราฮัมและของนาโฮและพวกเขาปรนนิบัติพระอื่นและเราได้นำบิดาของเจ้าคืออับราฮัมมาจากฟากตะวันออกของแม่น้ำยูเฟรติสและนำเขามาตลอดแผ่นดินคานาอันทำให้ลูกหลานของเขามีมากมายเราให้อิสอัคแก่เขาเราให้ยาโคบและเอซาวแก่อิสอัคเราให้เห็นดินแดนแห่งเทือกเขาเซอีแก่เอซาวเป็นกรรมสิทธิ์แต่ยาโคบและลูกหลานของเขาได้ลงไปในอียิปต์แล้วเราได้ส่งโมเสสกับอาโรนมาและเราได้ให้ภัยพิบัติเกิดขึ้นแก่อียิปต์ด้วยสิ่งที่เราทำท่ามกลางแผ่นดินนั้นและภายหลังเราได้นำพวกเจ้าออกมาและเราก็นำบรรพบุรุษของพวกเจ้าออกจากอียิปต์และพวกเจ้ามาถึงทะเล ชาวอียิปต์ได้ไล่ตามบรรพบุรุษของเจ้าด้วยรถรบและพลม้ามาถึงทะเลแดงและเมื่อพวกเขาร้องทูลพระยาเวห์พระองค์ก็ทรงบันดาลให้ความมืดเกิดขึ้นระหว่างพวกเจ้าและชาวอียิปต์และทำให้ทะเลท่วมมิดในตาของเจ้าได้เห็นสิ่งที่เราได้ทำในอียิปต์และพวกเจ้าก็ได้อยู่ในถิ่นทุรกันดารเป็นเวลานานแล้วเราก็นำพวกเจ้ามายังแผ่นดินของคนอาโมไรต์ซึ่งอยู่ฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนพวกเขาสู้กับเจ้าและเราได้มอบพวกเขาไว้ในมือของเจ้าและพวกเจ้าได้ยึดครองแผ่นดินของพวกเขาและเราก็ทำลายเขาให้พ้นหน้าเจ้าคราวนั้นบาลากบุตรสิโปกษัตริย์แห่งโมอับได้ลุกขึ้นต่อสู้กับอิสราเอลเขาให้ใช้เรียกบาลาอัมบุตรเปโอมาให้แช่งพวกเจ้าแต่เราไม่ฟังบาลาอัมเพราะฉะนั้นเขาจึงอวยพรเจ้าดังนั้นเราจึงช่วยเจ้าพ้นมือของเขาและพวกเจ้าข้ามแม่น้ำจอร์แดนมาที่เมืองเยริโคชาวเมืองเยริโคต่อสู้กับเจ้ารวมทั้งคนอาโมไรต์คนเปริสสีคนคานาอันคนฮิตไทคนเกชกชีคนฮีไวต์คนเยบุสและเราได้มอบพวกเขาไว้ในมือของเจ้าและเราก็ได้ใช้ฝูงแตนไปข้างหน้าเจ้าเพื่อขับไล่กษัตริย์ซึ่งทั้งสองของชาวอาโมไรต์ไปเสียต่อหน้าเจ้าไม่ใช่ด้วยดาบหรือด้วยธนูของเจ้าเราได้ยกแผ่นดินซึ่งเจ้าไม่ได้เหนื่อยกายบนนั้นและยกเมืองซึ่งเจ้าไม่ได้สร้างให้แก่เจ้าและพวกเจ้าได้เข้าอาศัยอยู่ในนั้นเจ้าได้กินผลของสวนองุ่นและสวนมะกอกซึ่งเจ้าไม่ได้ปลูกฉะนั้นจงยำเกรงพระยาเวห์และปรนนิบัติพระองค์ด้วยความจริงใจและด้วยความซื่อสัตย์จงทิ้งพระเหล่านั้นซึ่งเป็นบรรพบุรุษของพวกท่านปรนนิบัติที่ฟากตะวันออกของแม่น้ำและในอียิปต์เสียจงปรนนิบัติพระยาเวห์และถ้าพวกท่านไม่เห็นด้วยที่จะปรนนิบัติพระยาเวห์ท่านก็จงเลือกเสียในวันนี้ว่าท่านจะปรนนิบัติใครจะปรนนิบัติบรรดาพระซึ่งบรรพบุรุษของท่านปรนนิบัติอยู่ในถิ่นฟากตะวันออกของแม่น้ำหรือบรรดาพระของคนอาโมไรต์ในแผ่นดินซึ่งท่านอาศัยอยู่แต่ส่วนข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าเราจะปรนนิบัติพระยาเวห์ประชาชนจึงตอบว่าอย่าให้เป็นอย่างนั้นเลยที่พวกเราจะละทิ้งพระยาเวห์ไปปรนนิบัติพระเพราะพระยาเวห์พระเจ้าของเราเป็นผู้นำเรากับปู่ย่าตายายของเราขึ้นมาจากแผ่นดินอียิปต์ให้พ้นจากเรือนทาสนั้นและเป็นผู้ทรงทำหมายสำคัญยิ่งใหญ่ในสายตาของเราและทรงคุ้มครองเราไว้ตลอดทางที่เราได้เดินไปและท่ามกลางชนชาติทั้งหลายซึ่งเราผ่านไปและพระยาเวห์ทรงขับไล่ชนชาติเหล่านั้นทั้งหมดออกไปให้พ้นหน้าเราคือคนอาโมไรต์ซึ่งอยู่ในแผ่นดินนั้นเพราะฉะนั้นพวกเราจะปรนนิบัติพระยาเวห์ด้วยเพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเราแต่โยชูวากล่าวกับประชาชนว่าพวกท่านจะปรนนิบัติพระยาเวห์ไม่ได้เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้บริสุทธิ์พระองค์จะทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงหวงแหนพระองค์จะไม่ทรงให้อภัยหรือทรยศความบาปของท่านถ้าท่านทั้งหลายละทิ้งพระยาเวห์ไปปรนนิบัติพระต่างด้าวและพระองค์จะทรงหันกลับและทำร้ายท่านและผลาญท่านเสียหลังจากที่พระองค์ได้ทรงทำดีต่อท่านมาแล้วและประชาชนกล่าวแก่โยชูวาว่าอย่าให้เป็นอย่างนั้นเลยพวกเราจะปรนนิบัติพระยาเวห์แล้วโยชูวากล่าวกับประชาชนว่าพวกท่านเป็นพยานปรักปรำตนเองท่านได้เลือกพระยาเวห์เพื่อปรนนิบัติพระองค์แล้วพวกเขากล่าวว่าพวกเราเป็นพยานท่านจึงกล่าวว่าเพราะฉะนั้นจงทิ้งบรรดาพระต่างด้าวซึ่งอยู่ในหมู่พวกท่านเสียและน้อมจิตใจของท่านเข้าหาพระยาเวห์พระเจ้าของคนอิสราเอลและประชาชนกล่าวแก่โยชูวาว่าพวกเราจะปรนนิบัติพระยาเวห์พระเจ้าของเราและเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระองค์ดังนั้นโยชูวาจึงได้ทำพันธสัญญากับประชาชนวางกฎเกณฑ์และกฎหมายแก่พวกเขาในวันนั้นที่เมืองเชเคมแล้วโยชูวาก็จารึกถ้อยคำนั้นไว้บนหนังสือธรรมบัญญัติของพระเจ้าและท่านได้เอาก้อนหินใหญ่ตั้งไว้ที่นั่นใต้ต้นโอ๊กในสถานนมัสการของพระยาเวห์และโยชูวากล่าวกับประชาชนทั้งปวงว่านี่แน่ศิลาก้อนนี้จะเป็นพยานปรักปรำพวกเราเพราะศิลานี้ได้ยินพระวจนะทั้งสิ้นของพระยาเวห์ซึ่งได้ตรัสแก่เราจึงจะเป็นพยานปรักปรำท่านหากท่าน ปฏิเสธพระเจ้าของท่านและโยชูวาก็ปล่อยให้ประชาชนกลับไปยังมรดกของตนทุกคนมรณกรรมของโยชูวาและเอเลอาซาหลังจากเหตุการณ์เหล่านี้โยชูวาบุตรนูนผู้รับใช้ของพระยาเวห์ก็สิ้นชีวิตเมื่ออายุได้110 ปีและเขาก็ฝังท่านไว้ในที่ดินมรดกของท่านที่เมืองทิมนาเสราซึ่งอยู่ในแดนเทือกเขาของเอฟราอิมทางทิศเหนือของยอดเขากาอาดคนอิสราเอลได้ปรนนิบัติพระยาเวห์ตลอดสมัยของโยชูวาและตลอดสมัยของพวกผู้ใหญ่ที่มีอายุยืนกว่าโยชูวาผู้ได้ทราบถึงบรรดาพระราชกิจซึ่งพระยาเวห์ทรงกระทำเพื่ออิสราเอลกระดูกของโยเซฟซึ่งประชาชนอิสราเอลนำมาจากอียิปต์นั้นเขาฝังไว้ที่เมืองเชเคมในส่วนที่ดินซึ่งยาโคบซื้อไว้จากบุตรหลานของฮาโมบิดาของเชเคมเป็นเงิน100แผ่นที่นี้ตกเป็นมรดกของพงศ์พันธุ์โยเซฟแล้วเอเลอาซาบุตรของอาโรนก็สิ้นชีวิตและเขาฝังศพของท่านไว้ที่กิเบอาเมืองของฟีเนหัสบุตรของท่านซึ่งได้มอบไว้ให้เขาในแทนเทือกเขาเอฟราอิม พันธสัญญาใหม่ ลูกาบทที่3ยอห์นประกาศข่าวประเสริฐในปีที่15ของรัชกาลเปริอัสซีซ่าปอนทิอัสปิลาตเป็นผู้ว่าราชการแคว้นยูเดียเฮโรดปกครองแคว้นกาลิลีฟิลิปผู้เป็นน้องปกครองแคว้นอิทูเรียและตราโคนิติสลิซาเนียปกครองแคว้นอาบิเลนในช่วงเวลาที่อันนาสกับคายาฟาสเป็นหัวหน้ามหาปุโรหิตคำกล่าวของพระเจ้าก็มาถึงยอห์นบุตรของเศคาริยาซึ่งอยู่ในถิ่นทุรกันดารยอห์นได้เดินทางไปทั่วย่านแม่น้ำจอร์แดนเพื่อประกาศเรื่องบัพติศมาซึ่งเกิดจากการกลับใจเพื่อจะได้รับการยกโทษบาปตามที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์ฉบับอิสยาห์ผู้เผยคำกล่าวของพระเจ้าว่าเสียงของผู้ที่ร้องในถิ่นทุรกันดารจงเตรียมทางของพระผู้เป็นเจ้าให้พร้อมจงทำทางของพระองค์ให้ตรงภูเขาทุกแห่งจะถมให้เต็มภูเขาและเนินเขาทุกลูกจะถูกลดให้ต่ำลงทางที่คดเคี้ยวจะกลายเป็นทางตรงถนนที่ขรุขระจะราบเรียบและมวลมนุษย์จะได้เห็นความรอดพ้นที่มาจากพระเจ้ายอห์นจึงพูดกับหมู่ประชาชนที่กำลังรับบัพติศมาจากท่านว่าพวกชาติอสรพิษใครเตือนให้ท่านหนีจากการลงโทษที่จะมาถึงฉะนั้นจงประพฤติตนเพื่อพิสูจน์ว่าท่านกลับใจจากการทำบาปอย่าเริ่มพูดในหมู่พวกท่านว่าเรามีอับราฮัมเป็นบิดาของเราข้าพเจ้าขอบอกท่านว่าพระเจ้าสามารถทำให้หินพวกนี้กลายเป็นลูกๆของอับราฮัมก็ได้มีขวานจ่อไว้ที่รากต้นไม้แล้วหากว่าต้นไม้ต้นใดก็ตามไม่สามารถให้ผลงามได้ก็จะถูกโค่นลงและถูกโยนลงในกองไฟฝูงชนพากันมาหายอห์นและกล่าวว่าแล้วเราจะทำอย่างไรเล่ายอห์นตอบว่าใครที่มีเสื้อใน2ตัวก็ควรแบ่งปันให้กับผู้ที่ไม่มีและใครที่มีอาหารก็ควรทำเช่นเดียวกันพวกคนเก็บภาษีซึ่งมารับบัพติศมาด้วยได้ถามยอห์นว่าอาจารย์เราควรทำอย่างไรดียอห์นจึงตอบว่าอย่าเก็บภาษีเกินกว่าที่ควรจะเก็บพวกทหารถามขึ้นบ้างพวกเราจะทำอย่างไรยอห์นก็ตอบว่าอย่าบังคับขู่เข็นเอาเงินจากผู้ใดหรือกล่าวหาผิดๆจงพอใจกับค่าจ้างที่ได้รับผู้คนซึ่งรอดูเหตุการณ์ต่างก็สงสัยว่ายอห์นคือพระคริสต์หรือไม่ยอห์นตอบพวกเขาว่าข้าพเจ้าให้บัพติศมาแก่ท่านด้วยน้ำทว่าเมื่อองค์ผู้มีอานุภาพยิ่งกว่าข้าพเจ้ามาแม้แต่เชือกรองเท้าของพระองค์ข้าพเจ้าก็มิบังควรที่จะแก้ออกพระองค์จะเป็นผู้ให้บัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และไฟกลัว สำหรับแยกแกลบอยู่ในมือของพระองค์เพื่อจะปรับลานของพระองค์ให้เรียบและเพื่อแยกเก็บข้าวสาลีไว้ในยุ้งของพระองค์แต่พระองค์จะมาเผาแกลบด้วยไฟซึ่งลุกโชติช่วงอยู่ตลอดเวลายอห์นได้เสนอแนะหลายสิ่งแก่ผู้คนรวมทั้งประกาศข่าวประเสริฐด้วยเฮโรดผู้ปกครองแคว้นถูกยอห์นตำหนิเรื่องนางเฮโรเดียสน้องสะใภ้รวมทั้งสิ่งชั่วร้ายซึ่งเฮโรดได้กระทำไว้มากไปกว่านั้นเฮโรดยังได้ให้ยอห์นถูกจำคุกบัพติศมาและลำดับวงของพระเยซูเมื่อผู้คนทั้งปวงได้รับบัพติศมาพระเยซูก็รับบัพติศมาเช่นกันและขณะที่พระองค์กำลังอธิษฐานสวรรค์ก็เปิดพระวิญญาณบริสุทธิ์ในรูปลักษณะของนกพิราบมาอยู่บนพระองค์มีเสียงจากสวรรค์ว่าเจ้าเป็นบุตรที่รักของเราเราพอใจในตัวเจ้ามากเมื่อพระเยซูเริ่มรับใช้พระองค์มีอายุประมาณ30ปีตามคนคิดว่าพระองค์เป็นบุตรของโยเซฟโยเซฟเป็นบุตรของเฮลี เฮลีเป็นบุตรของมัททัต มัททัตเป็นบุตรของเลวี เลวีเป็นบุตรของเมลคี เมลคีเป็นบุตรของยันนาย ยันนายเป็นบุตรของโยเซฟ โยเซฟเป็นบุตรของมัทธาทาอัส และมัทธาทาอัสเป็นบุตรของอาโมด อาโมดเป็นบุตรของนาฮูม นาฮูมเป็นบุตรของเอสลี เอสลีเป็นบุตรของนักกาย นักกายเป็นบุตรของมาอาด มาอาดเป็นบุตรของมัทธาทีอัส มัทธาทีอัสเป็นบุตรของเสเมอิน เสเมอินเป็นบุตรของโยเซฟ โยเซฟเป็นบุตรของโยดา โยดาเป็นบุตรของโยอานัน โยอานันเป็นบุตรของเรซา เรซาเป็นบุตรของเสรุบาเบล เสรุบาเบลเป็นบุตรของเซอัตทีเอล เซอัตทีเอลเป็นบุตรของเนรี เนรีเป็นบุตรของเมลคี เมลคีเป็นบุตรของอัดดี อัดดีเป็นบุตรของโคสัม โคสัมเป็นบุตรของเอลมาดัน เอลมาดันเป็นบุตรของเอ แอเป็นบุตรของโยชูวา โยชูวาเป็นบุตรของเอลีเอเซอร์ เอลีเอเซอร์เป็นบุตรของโยริม โยริมเป็นบุตรของมัททัต มัททัตเป็นบุตรของเลวี เลวีเป็นบุตรของซิเมโอน ซิเมโอนเป็นบุตรของยูดาส ยูดาสเป็นบุตรของโยเซฟ โยเซฟเป็นบุตรของโยนาม โยนามเป็นบุตรของเอลียาคิม เอลียาคิมเป็นบุตรของเมเลอา เมเลอาเป็นบุตรของเมนนา เมนนาเป็นบุตรของมัตตา มัตตาเป็นบุตรของนาธาน นาธานเป็นบุตรของดาวิด ดาวิดเป็นบุตรของเจสซี เจสซีเป็นบุตรของเอโบด เอโบดเป็นบุตรของโบอาด โบอาดเป็นบุตรของซัตโมน ซัตโมนเป็นบุตรของนาโชน นาโชนเป็นบุตรของอัมมีนาดับ อัมมีนาดับเป็นบุตรของคักมิน อัตมินเป็นบุตรของอานี อานีเป็นบุตรของเฮสโรน เฮสโรนเป็นบุตรของเปเลส เปเลสเป็นบุตรของยูดา ยูดาเป็นบุตรของยาโคบ ยาโคบเป็นบุตรของอิสอัค อิสอัคเป็นบุตรของอับราฮัม อับราฮัมเป็นบุตรของเทรา เทราเป็นบุตรของนาโฮ นาโฮเป็นบุตรของเสรุ เสรุเป็นบุตรของเรอู เรอูเป็นบุตรของเปเลก เปเลกเป็นบุตรของเอเบอร์ เอเบอร์เป็นบุตรของเชลา เชลาเป็นบุตรของไคนาน ไคนานเป็นบุตรของอาฟาซัต อาฟาซัตเป็นบุตรของเชม เชมเป็นบุตรของโนอาห์ โนอาห์เป็นบุตรของลาเมก ลาเมกเป็นบุตรของเมทูเสลา เมทูเสลาเป็นบุตรของเอโนก เอโนกเป็นบุตรของยาเรด ยาเรดเป็นบุตรของมหาลาเอล มหาลาเลเอลเป็นบุตรของไคนาน ไคนานเป็นบุตรของเอโนด เอโนดเป็นบุตรของเศษ เศษเป็นบุตรของอาดัม อาดัมเป็นบุตรของพระเจ้า จบการอ่านพระคัมภีร์ใน1ปีประจำวันที่ 26 มีนาคม พระเจ้าอวยพรครับ